สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านปปช.นะครับ หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ วันที่ 7 กรกฎาคม 2564 คุณนิวัฒน์ชัย เกษมมงคลรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ในฐานะโฆษกปปช.เนี่ยนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเร็วๆนี้จะมีการแถลงมติการชี้มูลความผิดคดีทุจริตโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในภาค 5 ภาค 5 ก็คือภาคเหนือนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องกรณีการกระจายงบประมาณไปจัดทำสนามหญ้าเทียมมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเกี่ยวข้องด้วยโดยการเตรียมเชิญสื่อมวลชนเพื่อเตรียมติดตามการแถลงข่าวต่อไปนะครับ รายงานข่าวแจ้งว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชม เป็นโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้ที่ถูกกล่าวหาปัจจุบันเป็นสสของพรรคการเมืองหนึ่ง โดยที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดสสคนดังกล่าวกับพวกซึ่งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเช่น นายกอบต.เจ้าหน้าที่และก็จำนวนหนึ่งเนี่ยนะเนื่องจากมี ประมาณ 15-16 สำนวนเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยพบว่ามีพฤติการที่คล้ายกับกรณีของจังหวัดนครราชสีมาที่คณะกรรมการปปช.ได้ชี้มูลความผิดไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับคล้ายกับกรณีของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็ไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับสส ของพรรคหนึ่งเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เนี่ยนะ เป็นพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แล้วมีการเกริ่นกันออกมาเล็กน้อยว่าสสที่ว่านั้นคือ สังกัดพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในปัจจุบันด้วยนะฮะ ดังนั้นเป็นพรรคไหน น่าสนใจผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางคนนั้นอาจจะรู้แล้วนะฮะนี่ฮะปปช.ก็จะไปชี้มูลความผิดนะฮะ ในเรื่องของการทุจริตก่อสร้างสนามฟุตซอล อีกหนึ่งคดีนะครับ ต้องติดตาม กันต่อนะฮะว่า หลังจากที่ทางด้านปปช.แถลงแล้วเนี่ยนะฮะ บุคคลที่ถูกพาดพิงถึงนั้น จะมีชื่อตรง ตามที่คุณผู้ชมและผมเนี่ยนะฮะ ได้คาดการเอาไว้หรือไม่ และเขาคนนั้น จะมีข้อแก้ต่างข้อแก้ตัว อย่างไร ต่อไป ต้องติดตามกันนะครับ